ผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะกับเกม GTA V Roleplay นะครับผม วันนี้จากหลังจากใน อี พี แรกเนี่ยเราได้เป็นพนักงานขายไก่นะครับ อี พี นี้เราจะเปลี่ยนอาชีพกันนะครับผม แต่ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ก็ให้เขายืนคุยไปก่อนข้างนอก ดูพี่เก่งผม ตอนนี้เขาไม่ใช่บักโจ๊ะธรรมดาแล้วนะ ต้องเรียกว่าเสี่ยโจ๊ะ <laughs> เขามีเขามีเขามี
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียโจ้เฮียโจ้
เขามีบารมีเงินเยอะครับผม นั่นแหละแอดมินแอดมิน เดี๋ยวก่อนนะเปลี่ยนแว่นก่อน เอ้ยมันมีอีกร้านหนึ่งป่ะที่มันจะดูหรูกว่านี้ใช่ป่ะ
มันเหมือนกันเลย
ละ
เอาเหมือนกันแล้วใช่ไหม
มันเหมือนกันทุกร้านอืม
ไอ้เหี้ย โอเคอันนี้แหละ
มันไม่ใช่ออนไลน์ มันลึกโหลเปไม่รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยพาพาวัวไปตามสะพานลอยหน่อยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลือลืมอะไรหรือเปล่า ลือลืมแผงลอตเตอรี่กับไม้เท้านะ จอง
เดี๋ยวอาจองมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับตอนนี้
สบายเลยผม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวัวพร้อมไปแล้ว วัวพร้อมไปอยู่ตามสะพานลอยแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมือลือหายไปไหน มือลือหาย
วัวพร้อมไปอยู่ตามสะพานลอยแล้ว
อ๋อที่คนพิการคนพิการของจริงก็คือขา ที่
หลังคอมด้วย
หลังคมเลย อาจองเราเราต้องไป
โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปอ่าตัดผมกันนะครับผมอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ไอเข้าได้ยังวะ
โอเค
มันล็อกได้แบบว่าเป็นตัว
ถอดหมวกกันน็อกก่อน หัวรีบ
ล็อกคอไม่ได้ล็อกคอ เฮ้ยล็อกได้วะ
เปลี่ยนอาชีพกด E
ล็อกได้พี่กดตัวกดตัว F พี่
เป็นอาชีพอะไรดีพี่เก่ง นักขุดน้ำมัน นักตัดไม้นักขุดเหมืองชาวสวน อืม ประมงไหมพี่เก่งประมง
เราไปตกปลากันเหรอ
<laughs> เออเอาวะลองดูไหม
ได้ได้ได้เปลี่ยน
โอเคเดี๋ยวผมเป็นอาชีพประมงแล้วกันครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
อาร์มขี่ทันนะขี่
เจ็ดเคฐานแมชชีนแอดมิน
โดเรมอน
ชาวประมง
อันนี้ก็เป็นแอดมินนะครับผมแอดมินของเซิร์ฟนะฮะเขาก็มาร่วมเล่น ร่วมเฮฮากับเรา
นี่กูเป็นแอดมินเอ้ยกูเป็นช่างอะไรนี่ยังวะ
เอ้ยพี่เราลองคีย์นะไม่คีย์ดิพี่อย่าบอกเลยปี๊ด
เดี๋ยวนะ
เอาขีดได้ปะวะ
กด F เลยพี่ขึ้นเลยไม่ขึ้นใช่
แม่งไม่ขึ้นเลยพี่
ไปละ
เดี๋ยวผมขอกลับไปดูในอดีตก่อนนะพี่โอเค time machine วิ่งสับโอ้โหไอ้เหี้ย time machine วิ่งแม่งวิ่งจนบินเลยไอ้สัส ไอ้เหี้ย โอ้ยแม่งโคตรแรงเลย
อาจองมันบินกันแล้ว
มันบินได้ปะวะอาร์ม
ไม่ได้พี่เดี๋ยวรถเนี่ยเดี๋ยวเอา
โอ้แต่แม่งเหมือนมันเหินได้โอ้โห
เดี๋ยวเอานะไอ
ขับรถเลยกับรถพังนี่เป็นเรื่องปกตินะ
โอเคเรามาถึง locker room แล้ว เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะทุกคน อาชีพประมง มันจะใส่ชุดยังไงวะ <laughs> เสื้อผ้ากูหายหมดเลย
โอ้ย ชุดอย่างนี้มันเปลี่ยนคืนได้เองลองกลับ
ไม่ไม่นั่นแหละพี่แต่แต่คือทำไมผมไม่มีหมวกแบบพี่วะพี่
ไม่รู้ ไอ้กูมีหัวอย่างเท่ไอ้
<laughs> ทรงผมกูไอ้เหี้ยคือคือการ <laughs> คือการทำอาชีพนี้ต้องโกนหัวก่อนนะวะ <laughs> ไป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 ตกปลากันดีกว่า
หัวโล้น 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 แล้วผมเองหายไปไหนวะ
<laughs> เออผมผมไม่ขึ้นนี่ <laughs> ไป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  โอเคครับเราตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นชุดทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป
แป๊บนึงนะคนดู
อ่าทำการตกปลากันนะครับเพื่อมาเป็นอาชีพประมงนะ พี่ตกตกปลาเหรอพี่
เออนี่เนี่ย มันเขียนว่า พอยอะ
ทำไงต่ออ่ะ You do not have enough fish
อ๋อมันต้องขายป่าวะเนี่ย
เราต้องไปที่ ไม่พี่เราต้องไปเอาปลาก่อนหรือเปล่าอันนี้อันนี้จุดขายอันนี้จุดขายปลา
อ๋อตรงไหนตรงไหน
ตกปลาที่สะพานเปล่าพี่เก่ง
เออพี่เก่ง
เออตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ปลาปลาปลา อันนี้เป็นจุดขายปลาเว้ย
ไหนวะ
ก็ไม่ขึ้นนี่หว่า
ไหนวะอ๋อนี่เหรอโอ้โห
ไกลไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปตรงนั้นแล้วก็
โอ้โห
เดี๋ยวไปไกลอ่ะยิง
ทำไม ทำไมมีแต่อาชีพที่มันลำบากลำบากวะ
ไกล ไกล แล้วต้องออกเรือด้วยนะออก
เออไปดิไปไปลอง
เรือด้วย
เรือไกล
ไปดูไป โอเคครับผมตอนนี้เรามาในเขตอ่าชนบทแล้วนะครับแล้วมันก็ใกล้ถึง
รอรอรอ
อ่าจุดที่เราต้องจับปลาแล้วนะครับเดี๋ยวได้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ อาชีพนี้เป็นอาชีพใหม่นะครับที่ผมได้เล่นนะฮะ
โอ้โหเขียวเขียวเขียว
ผมเล่นมาเนี่ยผมเล่นได้แค่เอ่อที่ผมเคยเล่นแล้วทุกคนผมเล่นเล่นเล่นแค่อาชีพ เอ่อคนเชือดไก่นะครับอันนี้เป็นอาชีพที่สองนะครับที่ผมเล่นนะ โอ้อะไรเต็มไปหมดเลยวะพี่ต้องขับเรือพี่เก่ง
สงสัยคงต้องเออต้องขี่เรือ
เดี๋ยวลองเดินไปดูในจุดนั้นก่อน
ไปเอาปลาแล้วก็มาแพ็คอีกป่ะพี่เก่งเหมือนไก่อะ
ตรงนั้นอ่ะ
ไก่ก็มาแพ็คแล้วก็
เฮ้ยอาชีพนี้มันดูมันดู adventure ดีว่ะผมชอบว่ะแต่มันไกลไปหน่อย อ้าวพี่เก่ง พี่เก่ง
อะไรวะกูเล่นเส้นแล้วนะไอ้เหี้ย
พี่เก่ง มาเร็ว
เดี๋ยวใครขโมยรถกูเนี่ยกูอยู่กับแอดมิน รอด้วยเอ้ยจะไปเรือมันใหญ่วะ
เออแล้วแล้วขึ้นเรือไงอ่ะกดมันได้ขึ้นลำเดียวกันปะวะ <laughs> โดดมาเลยเหรอ ตอนนี้แอดมินก็มากับเราด้วย
จับ
เอ้ยแล้วมันจะขึ้นเรือไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะขึ้นไงวะ
มันก็ต้องโดดขึ้นไม่ใช่เหรอพี่
อ๋อนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ละ
อ๋อไอ้เท่ว่ะเท่ว่ะ
ขึ้น
ยาว
แล้วก็ขับไปจุดเหลืองเหรอ
ด้านข้าง
พี่
ใช่พี่
พี่อย่าเพิ่งไปดูนะ
อ๋อ
ไปไป
นะให้ถึงแบบแล้วด้วย อย่าเพิ่งไปดูนะ
มึงต้องเปลี่ยนอาชีพก่อนไง
แล้วทำไมแอดมินไหลวะ
ชาวประมงอ่ะ
บินไงพี่ผมใช้คำสั่งแบบว่าเดินทะลุทุกอย่าง
อ๋อ
อ้าวผมเข้ามาแล้วผมติดบั๊ก
เอ้ย เอ้ยอาชีพนี้แม่งเท่ว่ะชอบว่ะ
เฮ้ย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 
<laughs>
จอน ไอ้เหี้ย กู ไหล ไหล
ตายเมาเรือกันเลย
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย
ให้ดูพี่เก่งดิทุกคน ไอ้เหี้ย
เฮ้ยชนชนข้างล่างชน
เออโขดหินเออเรือปาง โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้
ถอยหลังอย่างอืด
ไอ้เหี้ยเหนื่อยว่ะเรือมันติดปะเนี่ย
ไม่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 
เฮ้ยถอยถอยถอย
เดี๋ยวก่อนถอยหลังแม่งอืดมากพี่แม่งวิ่งแค่หนึ่งหนึ่งนี่เองอะ
โอ้คุณอยากจะลงไปช่วยว่ายน้ำที่
มันอืดมากไอเรือลำใหญ่แน่
เออเรือยักษ์อะ
ได้ได้
เออโคตรอืดอะเรือลำ
เออแถไปก็ได้ว่าแถไป
เออถอยไป
ไอคิวคิวเราโลเพอยู่แล้วคิวคิวไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เป็นบรรยากาศภายในเรือนะผม <laughs> มีแอดมินมาด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว กัปตัน กูกูอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูเสียว
เออดูดิแอดมินยังไหลอะ
โอ้โหไหล
ดูดิไอ้เหี้ยมันจะตกปลาไงวะ
อย่าไม่เอามาผมมาที่เลย ที่ผมเราคือ
เลขอะไรครับ ไหลจัด
โอ้เดี๋ยว
พี่เก่งพี่เก่ง
เออเออ
พี่เก่งได้ตังค์แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เฮ้ยน้องยังไม่ได้เลยอะ
อาชีพตกเบ็ดใช่ไหมพี่ใช่ครับผม
มา
พี่ยาม
ดูกัน
พี่ยาม
กด E เลยเหรอวะ
พี่ยาม
จอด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 
ครับครับ
พี่เอาให้น้องหน่อยพี่
แล้วกดอะไร E เหรอ
เลขเลขอะไรนะ
จอดจอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
สามหกเหรอ
Do you not
เกมเข้าเกมอยู่ เดี๋ยว
do you have be on foot
ยังไงวะมันให้ใช้แล้ว
พี่ไอยังไม่ได้เดี๋ยวพี่
ต้องต้องลงเหรอต้องลงก่อนเหรอ
มันต้องเอาเบ็ดก่อนเปล่า
เดี๋ยวพี่พี่ยาม
ครับครับ
เดี๋ยวให้น้องด้วยกำลังโหลดเข้าอยู่
เอ้ยตกปลาไงอะ
มันมันต้องเอาเบ็ดก่อนเปล่าวะ
แล้วเบ็ดอยู่ไหนอะ
เลขเลขสามหกเลขใครอะพี่สามหกเลขใครอ่ะ
ผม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 
เลขพี่ไอเลขพี่ไอเลขพี่ไอ
ฮะ
อ๋อนี่ไงยืนเฉยๆเลย
น้องกำลังเข้าเกมอยู่
ใช่เหรอวะขึ้นเหรอพี่
เนี่ยไงปลามันจะขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวกูตก
แต่ว่าผมไม่เห็นขึ้นเลยวะพี่
เกือบตาย
เก่งผมไม่เห็นขึ้นเลยพี่
เอา แล้วมึงลงน้ำไปไหน
ไม่ขึ้นเหรอพี่
เนี่ยมันขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งเนี่ยปลา
ไอ้วะ
สะสามหกคือใครเนี่ยพี่เดี๋ยว
โอ้ยผมผมผม เกือบตาย
ไอ้วะ
ปลากำลังเข้าตัวทีละหนึ่งอ๋อมันมันวิ่งแบบ เก็บเร็วๆไม่ได้ ปลา
อืมมันเต็มที่อะไรเนี่ยปลา
มันต้องรอ ไม่รู้ไม่ไม่เคย
สองร้อยอ่ะกันพี่
ทำไมผมไม่ขึ้นเลยวะพี่ปลา
สองร้อยกว่าตัว บั๊กป่ะลองออกจากวงแล้วเข้าใหม่อ่ะ
หรือว่า
โอ้ยอย่าขึ้นขึ้น
โอ้ยเซเซ
กูจะอ้วกอะไรอ่ะกูจะอ้วกอะไรสัตว์
โอ้โคงเคงไว้อะ วู้ฮู้
ให้กระโดดน้ำนะ
พี่พี่ เฮ้ยขึ้นน้ำก่อนเลยวะกูลืม
ตัว เอสตัว
เอ่อ
เอส ตัวเอส
อ๋อ
S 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 แล้วก็ชิป
หายเกือบตายสัตว์
เกือบเลยเกือบเกือบ
ด้วยนะ
<laughs> ชาววงเกือบตายแล้วไอ้เหี้ย
เกือบเลย ตาย
ตายเกือบตาย
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลองออกจากวงก่อนนะฮะอาจจะเป็นเพราะบั๊กวง
ฉันนั่งตกปลาอยู่
เขายังสามหก
เข้าแล้วครับ
มาน้องมาน้องเข้ามาแล้ว
ต้องกด E อะไร
ไอ
แปลกใจ
บ้างไม่ต้องกดนะพี่
แท้จริง
เลขอะไรครับ
ปลาไม่
สามแปดพี่สามแปดพี่ยามสามแปดพี่
เปลี่ยน
หรือว่าคนกัปตันเรือไม่สามารถจับปลาได้วะ
เอา
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่เกี่ยว
ไม่น่าเกี่ยว
ออกจากวงแล้วเข้าใหม่อ่ะ
เนี่ยออกมาแล้วผมอะ
แต่พี่เห็นธงใช่ไหมล่ะตอนนี้พี่เห็นพี่เห็นธง
ไม่ต้องออกให้มันดังติ้งหรอ
ใช่เหรอ
ก็บอกให้มันแล้วคน
พี่พี่อาร์มเอาอันนี้หน่อยดิพี่
จริงอ่ะ
เองก็ขับเรือ
วะ
มึงดึงมันขึ้นมา
ดิเองจะว่ายทำไมวะ
โอเคโอเค
พี่อาร์ม
สามแปด สามสามสามแปดแอดให้นะ
โอเคเข้าแล้วพี่เอาพี่เอาเข้าตัวเลยเหรอ
อ่า
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองขับเรือก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไปพาน้องไปในเมืองก่อน
เข้าเมืองใช่ไหม
กูเบื่อคนรวยว่ะเอามันไปไกลดิไอวินอะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูเบื่อคนรวยว่ะ
ไอ้ผมผมจะอ้วกว่ะพี่
ไอ้เหี้ยวินน่ะมันขี้เกียจไม่ต้องให้มันก็ได้ไอ้สัตว์
ไอ้
การ
เฮ้ย
อ่าสามแปด
ซื้อแต่รถเล่นมึงอ่ะ
ไหวพี่ มาแค่นี้เหรอ
กูต้องวนอีกไอ้เหี้ยแล้วเรือแม่งอย่างแรง
แรงเดียวแรงเดียว
ตกได้เนี่ย
เอากูส่งน้ำไปแล้ว
แล้วทุกการตีวงของกูเดี๋ยวเหี้ยผมว่ามันเข้าขนาดไหนอะ
โอ
โห้อาชีพนี้มันเหนื่อยว่ะทุกคนแต่มันจะได้เงินตอบแทนเยอะป่าวะ
ยกูจะลุก ลื่นไหว ลื่นโอ้ยลื่น
ดูแอดมินบิน
แล้วดู เอ้ย แล้วดูมึงดูชุดพวกกูดิอย่างน่ารักนะ
แล้วมันช่วยผมเดียว
โอ้โหนี่คือการตีวงของเรือลำนี้นะ
เอาเอาเอาไอ้นี่ไอ้นี่ปั๊ม
เรือจะตาย
ต่อปั๊มไปแล้วพี่
เรือจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แอดมินกูเป็นไรวะเนี่ย้
ไอ้เย ย
เรือจะตาย
ไอ้อ้าว
เรือจะตาย
ต่อปั๊มไปแล้ว
มีตายแล้วเหรอเอ้า
เรือจะตาย
หายแล้ว
เรือเราแค่นี้จะตายเลย
พี่ดูดิพี่โอ้ยดูไม่เหม็นก็จ๋า
โอ้โหไม่ดูมันการตีวงของเรือเดี๋ยวเอ้า
โอ้ย
โธ่
เราไม่ต่อยคนเขา
จะเอายังไงจะเอายังไงจะเอายังไงเนี่ย
เอาเลย
จะเอายังไง จะเอายังไง
ตัดกันเลย
จะเอายังไง จับปลาด้วยกันจะฆ่ากันเองอีก
เชียร์เชียร์เชียร์
อ๋อเนี่ยอ๋อ เสียงเรื่องตึงตึงตึงวะ
ได้ได้
ชนชนหินโสโครกว่า
จอดจอดจอด
ขึ้นมาพี่เก่งอ่ะ
ไปยืนหลังเรือ เอา อะไรวะ
อะไรของเขาวะ
ที่บอกชนกันเลย
ไม่ขึ้นว่ะผมไม่ขึ้นว่ะพี่เก่ง พี่ขึ้นปะ
เดี๋ยวรอแป๊บ เมื่อกี้ก็ขึ้นอยู่นะ
ไม่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
กูจะตายเหนื่อย
แล้วพวกแล้วพวกพี่ไปไหนกันนั่นนะ
ทำไมวะ พี่มา
เฮ้ยกด E หยิกกด
อยู่ที่เดิม
E กด E หยิก
ไม่ขึ้นพี่กด E แล้ว
เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยของพี่ขึ้นแล้วเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
วิ่งไม่ได้หรอ
เนี่ยพี่กด E แล้วนะกด E แล้วยืนรอแป๊บนึง
อยู่ข้าวเอาปวดขี้นี่หว่า
โอ้โห
โอ้โห
ตรงนี้เลย เขาจับปลากัน
แม่ยานางกูไปแล้วเรือ อดไม่ได้พี่เก่งจับไปเลยพี่จับไปเลยก็ได้ผมจับปลาไม่ได้วะ
ขึ้นแล้วอีก
ผมไม่
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เก่งก็ค่อยๆเทให้พี่ไงแล้วก็ไอเอาให้พี่
ต้องพูดเลยต้องโดน
เออเดี๋ยวเรื่อย
แล้วก็เอาไป
ตายซะตายซะไอ้ปลาเวนตายซะมึง
ช่วยช่วยช่วย โอ้โหเอาเอง
โอ้โห
ตายทั้งบ่อแต่ตายทั้งบ่อได้กี่ตัวแล้วพี่เก่ง
เก้าสิบตัวแล้ว
มันมันตันเท่าไหร่วะเนี่ย
สองร้อยมั้งอามบอกสองร้อยอ่ะ
พี่เดี๋ยวไปตบไข่เขาตาย
โอ้สองร้อยเลยเหรอ
ปลายิงปลาใช่ไหมพี่
เอา
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
คืนแรงคืนมันแรงไปหน่อย
คืนแรงคืนมันแรง
ยิงปลาใช่ไหมพี่
เออยิงดิ
เออไม่ได้ตายหลายตัว
ระเบิดโอ้โหระเบิดแล้ว
อุ้ยตัวเอง
มันน่ามีพวกฉลามยักษ์เนาะน่าจะตื่นเต้นเดียว
โอ้ เราอยู่ในน้ำลำบากครับพี่นะ
โอเคทุกคนตอนนี้เรารอให้พี่เก่งจับปลาเสร็จก่อนเนี่ยอ่ะเต็ม
อ่ะ พี่ให้ไปเวลาร้อยตัวขึ้นปะ
แล้วทำไงอ่ะขึ้นขึ้นมันก็ได้เลยเหรอ
เออ
อ๋อขึ้นร้อยตัวแล้ว
ให้ได้ให้ได้
แล้วเราจะกลับไปต้องไปแลก
จะได้
อุ้ย
ก่อนเปล่า
อุ้ยเฮ้ยหล่นที่พื้นมันอ่ะ
คงต้องไปแลกก่อนอ่ะ
โอเคโอเค ตายทั้งบ่อแล้วตายทั้งบ่อแล้ว
ตายตายทั้งแม่น้ำ
โอเคทุกคนครับเราได้ปลามาร้อยตัวเดี๋ยวผมลองไปแลกดูก่อนนะมันจะแลกเป็นอะไรนะ
โอเคครับ
พี่ก่อนขับผมติดไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันลื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เก่งขึ้นมาก่อน
กูขอขึ้นข้างบนด้วย
ผมไม่ไหวแล้วผมขออยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
เข้าไปทางไหน
ทำไมพี่เก่งวับวับวะ
ข้างนอกแม่งเหลือเกินว่ะคืนจะทนว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องกลับฝั่งใช่ไหม
ใช่ใช่
เปลี่ยนเรือได้ปะวะ เอาเรือที่มันแรงกว่านี้
ไม่ได้
เป็นเจตสกีป่ะ
โลเปไงเรา
อ๋อชีวิตจริงนะชีวิตจริง ผมเบื่อการตีวงของเรือลำเนี้ยพี่
ทำไมจอดแม่งไม่ขึ้นวะ
แม่ง
เออนี่นี่นี่ ยังกัดเลย
โอ้โหไม่ควรขับเรือเปล่าพี่เป็นลูกเรืออย่างงี้เปล่าเลยจับได้เปล่า
ใช่อ่ะพี่มาใครละเอ็ดมัน
อ่าได้แล้วร้อย
มันจะเห็นได้ไงว่าแม่งอยู่ตรงไหน
ร้อย
ครับ
โอเคเราจะไปส่งปลากันนะฮะ
อ๋อตรงนั้นสามารถสามารถเรียกรถได้ด้วยเว้ย
อะไรนะ
ตรงตรงท่าเรือมันสามารถเรียกรถ
เลือกเลือกเรือนะ
รถรถ
อ๋อรถรถเราที่จะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
หัวทิ่มหัวพี่ทิ่มจอจอหัวทิ่ม
<laughs>
เรื่องที่ไหนครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แสดงว่า
ใจหายเลย
แสดงว่าพวกเรานี่เป็นลูกเรือมือใหม่ใช่ไหมเนี่ยแหมไม่มีการทรงตัวกันเลย
มึงดูตัวกู
ตาม
มึงดู
เราจะไปตามหามัน
เวฟ เห็นว่าขึ้นลงขึ้นลง
เออไม่ได้หรอก
การล่องเรือที่แสนทรมาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า
หัวมึงหน้ามันไส้ หัวลกหัวลก เห็นหัวแล้วใจไม่ไหวดิ หัวร่น
เฮ้ยเหมือนเราผ่านโขดหินมาเลยวะ เอาเรือไปจอดไหนวะเนี่ยจุดแดงเหรอ
เฮ้ยเหี้ย
อ้าว
ฮะพี่เก่ง เอา
หัวร่น
วิ่
หัวร่นหัวร่นหัวไส้
คนขับเรือเข้ามาต่อย
หัวร่น
เอาเรือจอดไหนวะจุดแดงเหรอ
เนี่ยจอดน่าจะสีแดงอ่ะเห็นไปแล้ว
เนี่ย เลยพี่ เนี่ย วิ่งเข้าไปเลย
อ๋อ แล้วไปไหนต่อเอาปลาไปแลกตรงไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เราต้องแลกอะไรอีกเปล่าพี่
น่าจะต้องมั้งเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอีกไหม
โอ้โห ธานอสมา พี่ มันม่วง
เฮ้ยฐานอน
แต่ว่าโอ้โห
ธานอสเราช่วยประทานปลาให้ข้าหน่อยได้ไหม
เดี๋ยว
ธานอส
เดี๋ยว
หน้ามันตลกดีนะพี่
โอ้
ดูหน้าธานอสดิพี่ดูหน้าธานอส
เอากูไม่มีรถเหรอวะ อ๋อ มีอยู่คันหนึ่งนี่หว่า
พี่ซื้อหรือยังอ่ะ
นี่อ่ะรถกู
เฮ้ยเก้
มัน
กู real life สุดๆ
คน ตกปลา
บอกเลยว่ากู
ควาย
real life สุดๆ แล้วเราจะเอาปลาไปส่งไง
มันคงไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะมันไม่มีแล้ว
อืมเราจะไปเลยใช่ปะ
ไปส่งแล้วนะ
เออโหดูรถอาจอก
โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์ขับรถกลับบ้านก็ได้ไม่เป็นไร อาจารย์ขอ roleplay
มามารถกูอะไม่ได้ไม่ถึงสักที
ไม่ได้อาจารย์
โอเคโอเค
มาที่
มันจะยาวเอานะพี่นะ
ไปไปไปโอเค เรานั่งรถเร็วเดี๋ยวทุกคน
ไอ้เหี้ยเลย
เราเอาปลาไปส่งดูนะครับเลยได้ตัวเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน
ปล่อยปล่อยธานอสไงธานอสดีดนิ้วเองไป
ธานอสดีดนิ้ว
ดูเข้า
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับเมืองนะครับผม เดี๋ยวดูระยะทางให้นะฮะ โคตรไกลทุกคน ถ้าเมื่อกี้ผมขับรถกระบะมาน่าจะนาน
อุ้ยอุ้ย
รถใครวะ
โอ้ยค้างค้างโอ้โหตกใจไปแล้ว เหรอ
ท่อด้วยพี่ดูท่อรถด้วย
โอเคครับตอนนี้เราใกล้ถึงจุดส่งปลาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันนะว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ผมเพิ่งโอนเงินให้พี่เก่งไปหมื่นหนึ่งนะครับ ค่าเติมน้ำมัน คนมีเงินเป็นร้อยล้านนะ แต่แต่ไม่มีเงินเติมน้ำมันสี่สิบบาทนะครับผม
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ทุกคนได้คิดเอานะฮะ
Taxi driver รู้จักว่าคนขับมือหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ปล้นธนาคารด้วยนะ
เขาต้องแพงหน่อย
เราก่อนเลยเราก่อนเราก่อน
ครับ
เออเดี๋ยวน้องก็ไปส่งพี่
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปกับอาร์ม
เอ้ยอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้ดีกว่าพี่พาพา
เราให้อาร์มเป็นแกนนำ
ได้ปะวะอ๋อ
ไป
นี่ไง
พากูไปซื้อรถ
อุปลา
ได้เหรอ
พี่เชื่อไหมว่าคนดักรอยิงผมเยอะมากเลยนะ
โอ้โห
พี่ผมแกล้งนำ
จบจบแล้วจบแล้วเราพาเขาไปด้วยไม่ได้
ผมมีเก้าแสนแปดมา
เฮ้ย ตัวละตัวตัวละเท่าไหร่วะเนี่ย
เยอะอยู่นะ สองสามร้อยได้อะพี่
เออตัวละสองสามร้อย
เมื่อกี้ผมมีเก้าแสนแปด
เท่าไหร่อ่ะตอนนั้นไหร่
ฮะ
เก้าแสน ตอนนี้เก้าแสนเก้าแล้ว เดี๋ยวดูกันนะครับ ปลาร้อยตัวนะทุกคน อันนี้ปลาร้อยตัวนะฮะ
ตัวละเท่าไหร่
แล้วได้ค่าสมบัติมันได้เท่าไหร่อะพี่พี่พี่อา
ไม่รู้พี่ตบยังยังไม่เสร็จ
เองลองคำนวณดิตัวเท่าไหร่ ลองลองนับดิลองนับดิตัวเท่าไหร่
มันมันบอกมันมันคำนวณมันเร็วพี่แป๊บนึง
เออเองดูดีๆแล้วพี่จะคูณให้
แปดสิบแปดสิบแปดสิบเมื่อกี้เมื่อกี้แปดสิบแล้วขึ้นมาสี่ร้อยสิบอะ
ว่า แล้วแต่ตัวนี่หว่า
อืม
แล้วแต่น้ำหนักสิ
อ๋อน้ำหนักปลาด้วยเหรอวะ
อ๋อมีน้ำหนักปลาด้วย
ใช่
อ๋อเนี่ยร้อยตัวเนี่ยผมเมื่อกี้ผมมีเก้าแสนแปดใช่ไหมตอนนี้ผมขึ้นมาหนึ่งล้านหนึ่งหมื่น หนึ่งพัน
เฮ้ยใช่เหรอ
ประมาณสองเออ
สองสามหมื่นเลยนะ
สองสามหมื่นอ่ะร้อยตัวเองนะ
เฮ้ยตกปลาแม่งคุ้มกว่าขายไก่
เออ เออ
เฮ้ยกูตกปลาเลยว่ะกูเป็นจ้างเป็นอะไรเนี่ยว่ะ
นั่งตกปลาดีกว่าได้ไวด้วยไหมอ่ะมันขึ้นไวกว่าใช่ป่ะ
เออมันไม่ไม่ไวไม่ไวก็ต้องรอเหมือนกันอ่ะ
โอ้โหขึ้นเรือ
ไอออนแมน
แต่ว่า
ที
ก็มาวะ
มันคุ้มกว่าเออกว่าจะแต่ก็
คือ
เดี๋ยวยืนเอ้ยพี่ยืนเอ้ยพี่เก่งมายืนข้างมายืนข้างไอออนแมนหน่อยนี่พี่
ไปไกลอยู่นะกว่าจะขึ้นเรือก่อน
ถ่ายรูป บอกยืนข้างๆคนละข้างได้ปะ
มัน อีกคนหนึ่งมันไม่เข้ากัน แบน
แต่เราต้องไปเปลี่ยนชุดเหมือนเขาเหรอพี่
ปะไปไหนอะไรไปไหนต่อพี่อันนี้เป็นงานบังหน้าเราเราทำสิ่งผิดกฎหมายบ้างดีกว่า
เราเรา เราไปปล้นธนาคารว่า
ผมรู้ว่าคนดูก็อยากให้ผมอ่ะให้ผมมาไปปล้น
เราจะไปชุดไหน
พี่พี่
ธนาคาร
ถ้าโอเปียมอ่ะพี่โอเปียมต้องเอามอไซค์ไปนะ
ถ้างั้นถ้างั้นเราเราต้องไปเปลี่ยนชุด
ได้ได้ได้เอาชุด
โอเปียมต้องโอเปียมต้องใช้มอไซค์ไปอะ
ตรงไหนวะ
แต่ตอนนี้ธนาคารมีคนปล้นอยู่เราไปขนยา
เอาชุดจอห์นวิกอะ
ตอนนี้ขนยาน่าจะว่าง
พี่ไอไปแต่งอยู่พี่ไปแต่ง
พี่ดู พี่พี่ดูปืนพี่
ท่อโคตรสวยเลยดู
เริ่มมาเปิดซื้อปืนก่อนดีกว่าไอ้มิ้น
เออไปซื้อปืนมาอ่ะ
ดูปืนพี่
ซื้อปืนติดตัว
ไหนว่าปืน
เงินแดงเนี่ยอยากได้เงินแดงก็ซื้อปืน
ไหนว่าปืน
อะไรวะ
ปืนแดงอ่ะพี่
ตัวพี่ดูพี่ถือปืนดิ
มีหลายปืนนะพี่เก่งอะ
ไม่เห็นมีปืนเลยเลย
ผมให้ปืนพี่ไปนะ
ให้ผิดเลขก่อน
เนี่ยชื่อพี่เลยเนี่ย
อ๋อ
รถรถ
อ๋อ
อะไรวะปืนอะไรวะเอาไว้พี่บ้างดิ โอ้โห
เอ็มสองอุ้ยเอาไอ้
เอา ต่อยอะไรของพี่เก่งเขาวะเนี่ย
กูลืมกูจะกดใส่แม็กลืมไปว่าเกมนี้มันใส่แม็กอันนั้น
กดอาดี
อะไรของเขาวะ
กดอาดี เอาแรกหน้าแตกเลยนะ
ลูกกระสุนหมดว่ะยิก
โอ้เลยเหรอ
โอ้โหยิกปืนโอ้กูพร้อมแล้วยิกพร้อมมานานแล้ว
เอ็มสองเหรอเอ็มสองเหรอ ไหนวะ
อาวุธสงครามเต็มตัวเลยตอนนี้
พี่ขอสักกระบอกเลยน้อง
ได้พี่
อาวุธสงครามเต็มตัวเลยเหรอวะ
เออเราพร้อมเราพร้อมปล้น
ลูกกระสุนลูกกระสุนไม่มีอ่ะลูกกระสุนแค่สาม
เฮ้ยรู้สงคราม
โอ้โหฟังเสียงดิคือ
เฮ้ย
แม่ เอ็ม สอง เลยวะ
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ลูกกระสุนหมดแล้วไอ้เหี้ยมีสามสิบนัดตอนนี้
ไหนวะปืนเอ็มสองอยู่หมวดหมู่ไหนวะ
ต้องไปซื้อลูกกระสุนนะเด็ก
หมวดหมู่หมวดหมู่ปืนกลเบาอ่ะ
ไม่มีว่ะผมมีแต่ เอส เอ็ม จี นี่
ต้องเลื่อนสกอร์เมาส์อ่ะ
ปืนลิกปืนลิก ตอนนี้เราอยู่กับท่านเทพเจ้านะครับเราเราเราขอปืนเขาอยู่
นะ เออเออ
เอ้ยเราจะไปไหนอะพี่เราเราไปเสือกได้ป่าวะพี่เก่งไปเสือกการปล้นธนาคารได้ป่ะ
ไอ้ดูปืนพี่ดิ สวยป่ะ
พี่อย่าทำผม
ไอ้ดูปืนพี่
พี่อย่าทำผมพี่
ผมให้แล้วพี่ไปเลย
โอเคเยี่ยมเยี่ยมไอ้ยปืนแล้วกระสุนนี่พี่ต้องไปซื้อใช่ป่ะหรือว่า
เราเราไปเสือกไม่ได้ดิ
ใช่พี่
ไอ้ยนี่ปืนที่อะไรวะเนี่ยสไนเหรอวะ
ตำรวจ
อะไรพี่
แค่โคตรเท่เลย
อยากคุยกับตำรวจว่ะ
เฮ้ย เด็ดเข้
พี่มีนัดเดียวเองวะ
เท่จังวะ
เพราะผมเป็นปืนเสกมาพี่ผมเป็นลูกกระสุนไม่จำกัดเลยนะ
เราต้องไป ต้องไปซื้อต้องไปซื้อเราต้องไปซื้อกระสุน
อ๋อเราซื้อกระสุนเองใช่ป่ะ ป่ะป่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมตัวเราจะไปขนยาใช่ไหมพี่เก่งจะพาไปขนยาใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวดูก่อน
โอเคเดี๋ยวเราจะไปขนยานะครับอันนี้เป็นอาชีพบังหน้าเราเฉยๆนะครับการตกปลานะฮะ
เราต้อง